โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่าโล่งอกไปทีครับสำหรับอัปเดตผลการแข่งขันล่าสุดของวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผลงานของทีมสาวเกาหลีใต้ครับ ล่าสุดในลงสนามก่อนเรานะครับ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาด้วยการปะทะฝีมือกับทีมชาติโปแลนด์นะครับ เราต้องเชียร์โปแลนด์ฝั่งตรงข้ามให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเกมนี้มีเสียวครับ เพราะว่ากลายเป็นฝั่งของสาวเกาหลีครับ โคตรสู้กับดูบินครับ เซตแรกเนี่ยเอาชนะโปแลนด์ไปก่อนนะ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ผมลืมบอกไปว่าสนามนี้แข่งที่เอเชียด้วย แข่งที่ชิบะประเทศญี่ปุ่น ก็เกาหลีไม่น่ามีปัญหาเรื่องของการปรับสภาพร่างกายนะครับ เซตแรกโคตรเสียวเลย แต่เหมือนกับฝั่งเกาหลีไปแหย่รังแตนครับคุณผู้ชม จากนั้นเนี่ยสาวโปแลนด์รับบทโหดเลย สวมบทโหดนะครับ ตั้งแต่สมาเร็กรวมไปถึงลูกาซิต แล้วก็ ผู้เล่นคนอื่นๆครับ ร่วมแรงร่วมใจครับกันกำราบสาวเกาหลีในเซตที่สองครับ ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และในเซตที่สามเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ สรุปดังนี้ครับ โปแลนด์ปราบชนะเกาหลีใต้ครับทำให้สถานการณ์ของเกาหลีครับ ตอนนี้ลงสนามไปแล้ว เก้า นัด ชนะเพียงเกมเดียว และก็แพ้ไปถึง แปด เกมครับ ยังคงต้องลุ้นหาชัยชนะกับอีก สาม นัดที่ต้องบอกว่าเขาดาวแล้วนะครับสำหรับฝั่งของเกาหลีใต้ เรียกได้ว่าเข้มข้นแบบสุดๆเลยทีเดียวบอกเล่ากันแบบนี้เลยนะ ตอนนี้นะครับ วี เอ็น แอล นะครับสำหรับแฟนๆเนี่ยลุ้นกันแบบเกมต่อเกม ไม่ได้ลุ้นแค่ผลงานสาวไทยอย่างเดียวเท่านั้น ต้องลุ้นผลงานทั้งเกาหลีใต้เซอร์เบีย รวมไปถึงแคนาดาด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าทางนะครับ สะดวกสบายแล้วก็โล่งอกไปทีครับ โดยตารางคะแนนล่าสุดในโซนท้ายของการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันดับ สิบห้า ยังเป็นทีมชาติแคนาดาครับ แข่ง แปด นัด ชนะ สอง แพ้ หก มี หก คะแนน อันดับ สิบหก เป็นทีมชาติไทยของเราครับ แข่ง แปด นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ เจ็ด มี ห้า คะแนน ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ อัปเดตเพิ่มเติมก็คือลงสนาม เก้า นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ แปด มี สี่ แต้มเท่าเดิมนะครับ ส่วนท้ายตารางยังเป็นเซอร์เบีย ซึ่งจะมีคิวการแข่งขันในช่วงค่ำของวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ครับ เรียกได้ว่าลุ้นแบบเดือดๆ มันๆ มากๆเลย คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ขณะที่อัปเดตล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับ ก่อนที่จะประเดิมสนาม วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม กับเจ้าถิ่นอย่างสหรัฐอเมริกาครับ ล่าสุดเนี่ยได้ลงทำการฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงครับ College Park Center ที่ยูทาห์ University of Texas Arlington นะครับ โดย เรียกได้ว่าภาพบรรยากาศน่าสนใจมากๆครับคุณผู้ชม รายงานเนี่ยนะครับยืนยันชัดเจนครับว่านักกีฬา ของเราครับสภาพร่างกายสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ มีรายงานออกมาว่าตอนนี้ ปรับตัวเข้ากับสภาพเวลานะครับสถานการณ์ต่างๆในอเมริกาได้แล้วเรื่องของเจ็ตแลกไม่เป็นปัญหาแล้ว แล้วโอ้โหผมเห็นการฝึกซ้อมนะครับคุณผู้ชมดูจากภาพเนี่ย เสียงตบนี่ดังปังปังปังคือรู้เลยครับว่าครั้งนี้นะครับสาวไทยของเรา ดูมีสมาธิแบบสุดๆนะครับ โดยรายงานเนี่ยยังยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราจะใช้กลยุทธ์ในในการตั้งรับให้เหนียวแน่นนะครับเน้นสู้ ในจุดอ่อนของสหรัฐอเมริกาคือทำการบ้านมันหนักมากนะครับเตรียมตัวเรื่องของสภาพร่างกายและจิตใจมาแบบสุดๆเลยทีเดียวหลักๆของการซ้อมที่สนามแข่งเนี่ยนะครับก็เพื่อให้นักกีฬาได้ปรับเข้ากับสภาพสนามจริงเรื่องของแสงเรื่องของมุมมองทิศทางในการตีบอล โดยโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรบอกว่า นี่น่าจะเป็นการซ้อมที่เข้าสู่โหมดเข้มข้นสุดๆแล้วนะครับหลังจากที่ค่อยๆไล่เรียงนะครับความเข้มข้น ของการเตรียมตัวมาซึ่งตอนนี้ทีมสาวไทยถือว่าทำได้อย่างน่าพอใจมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับจูนเข้าหากันตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะมีในเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันค่อยๆชัดเจนนะครับโดยหนึ่งในคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดก็คือในส่วนของกัปตันทีมเพียวอัจฉราพรคงยศคือทีมสาวไทยเนี่ย มีปัญหาในเรื่องของฟอร์มการเล่นที่อาจจะไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันดูมันเชื่อมหากันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเท่านั้นไม่พอครับสิ่งที่น่าสนใจก็คืออย่างที่เรารู้เราทราบนะครับณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราต้องลุ้นผลคู่แข่งด้วยนะครับโดยตรงก็จะเป็นเกาหลีใต้แล้วก็เซอร์เบีย รวมไปถึงแคนาดาด้วยนะครับแต่ด้วยความเหมาะสมด้วยจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาครับว่าทีมสาวไทยของเราต้องทำผลงานของตัวเองให้ดีในทุกนัดที่ลงสนามด้วยครับซึ่งมันก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยทุกคนครับอยู่ภายใต้สถานการณ์กดดันซึ่งคาดว่าความกดดันประเภทนี้นะครับก็อาจจะเป็นการกลั่นกรองนะครับให้นักกีฬาสาวไทยของเราครับมุ่งมั่นนะครับแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะสู้กับคู่แข่งนะครับในสัปดาห์ที่สามนี้ที่ผมพูดได้เลยว่ามันทุกเกมครับสหรัฐเยอรมันโดมินิกัน และแคนาดานะครับเพื่อความอยู่รอดให้ได้นั่นเองครับเนี่ยฮะดูน้องยูฟาตบ เปิบขึ้นมาเนี่ยฮะน่าสนใจสุดๆมาติดตามกันนะครับผมเองเนี่ยมีบทสัมภาษณ์แบบยาวๆนะครับทั้งบรรดานักกีฬาอย่างโมเมธนัชชาสุขสดและก็ออมสินศศิภาปรจันทวิสุทธิ์รวมไปถึงเพียอัจฉราพรคงยศและก็โค้ชออสด้วยครับไปฟังกันแบบยาวๆกันเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะก็จริงๆก็ค่อนข้าง เอ่อจริงๆแล้วมันก็มีความแตกต่างในของแต่ละ generation เขาเนาะแล้วเราก็จริงๆแล้วตอนนี้หนูว่ามันดีขึ้นมากเพราะว่าเอ่อเราทำกิจกรรมร่วมกันเยอะอย่างมาอยู่ที่เนี่ยค่ะดีใจมากที่ได้มาอยู่กันก่อนแล้วก็ได้มาอยู่กันแบบทีมเนาะแล้วก็เราก็จะมีเวลาที่กินข้าวมีเวลาได้ไปเดินไปซื้อกาแฟด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้นั่งพูดคุยนั่งเล่นเกมกันอย่างก่อนหน้าที่จะซ้อมเมื่อกี้เราก็เล่นเกมกันในห้องเราแบบเล่นเกมใบ้คำกันเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันเป็นการละลายพฤติกรรมเนาะแบบว่าแบบไม่มีพี่ไม่มีน้องเราจะได้เล่นกันแล้วสนุกมากขึ้นเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีที่ได้มาถึงก่อน
ค่ะอย่างอย่างหนูก็เหมือนน้องค่ะแล้วก็เหมือนเราตอนนี้ทีมมันคือแบบ smooth มากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนกล้าคุยกันค่ะแล้วก็สามารถแบบว่าคุยกันได้ทุกเรื่องหนูรู้สึกว่ามันมันมันโอเคมากเลยค่ะณตอนนี้ใช่
แสดงว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเล่นกับคู่แข่งได้สนุกก็คือการที่สื่อสารแล้วก็พูดคุยในการทำงานในการที่จะเอาแผนของโค้ชมาปฏิบัติได้ถูกไหมคะอย่างนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทีมก็คือทีมค่ะมันไม่ได้แบบว่าพอออกไปเล่นข้างนอกอ่ะจะรู้เลยว่าทีมก็คือทีมมันจะไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีอะไรมันก็แค่คนคนหนึ่งที่ลงไปเล่นในนามของทีมชาติหรือในนามของสโมสรเนี่ยค่ะก็คือไม่มีไม่มีพี่ไม่มีน้องคือเวลาเล่นก็คือกระชากอารมณ์หมายถึงว่าหมายถึงว่ากระชาก passion กันในอารมณ์คือแบบบอกได้หงุดหงิดได้อะไรเงี้ยแบบว่าแบบอยู่ในเกมค่ะมันก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายอ้อนหน่อย เจอกับศึกหนักอเมริกาแชมป์โอลิมปิกอ่าแต่เราเนี่ยก็คือ ด้อยกว่าในทุกๆ ความสูง บอลอะไรต่างๆอ่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็ก็อยากให้เชียร์กันต่อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีเป้าหมายที่จะรักษาตำแหน่งของเราใน วี เอ็น แอล เหมือนกันหนูก็กล้าพูดตรงนี้ว่าจริงๆแล้วมันก็ มันก็เป็นเป้าหมายของทีมเราเราก็ยังอยากอยู่ใน วี เอ็น แอล ใน Nation League ของเราเราก็จะ ใส่ทุกอย่างเท่าที่เรามีในทุกๆทางที่เราซ้อมมาค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่ามันอาจจะดึกหน่อยหรือว่ามันอาจจะเช้าหน่อยก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อยากฝากพี่ๆทางบ้านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าอาทิตย์เนี้ยวีคเนี้ยคือพวกเราทำงานหนักมากก็จะทุ่มเทเอ่อให้แบบมากที่สุดค่ะเพราะว่าอย่างที่น้องบอกคือเรามีเป้าหมายค่ะเราก็อยากเอาชัยชนะกลับไปค่ะเราก็ทำเพื่อทีมเพื่อทุกคนค่ะที่ที่ส่งกำลังใจมาให้เราค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะ
พูดให้ชาวดาลัสเท็กซัสดีใจสักนิดหนึ่งอาหารไทยที่เราได้ทานเกือบทุกมื้อ มันส่งพลังยังไงบ้างลูก
โอ้จริงๆถ้าไม่มีอาหารไทยนี่
พูด
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ขอบคุณมากๆเพราะว่าอาหารที่โรงแรมก็ค่อนข้างแบบสไตล์ยุโรปสไตล์แบบอเมริกาเลยแบบว่าเราก็กินยากมากถ้าไม่มีอาหารพี่ๆคนไทยมาพวกเราแย่แน่เลยขอบคุณมากๆนะคะที่ support สนับสนุนแล้วก็ทางบ้านใครอยากสนับสนุนก็ได้เลยนะคะอาหารไทยได้ทุกมื้อเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นเขาเรียกนะคะเป็นพลังงานที่ดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเรามีแรงสู้ในทุกๆวันค่ะแม้กระทั่งตอนแข่งหนูก็ต้องการอาหารไทยนะคะก็ฝากพี่ๆส่งมาเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคะพรุ่งนี้ประเดิมกับสหรัฐเจ้าภาพด้วยเป็นไงคะความความพร้อมแล้วก็การซ้อมในวันนี้เพียวมองไงคะ
หนูมองว่าอาทิตย์นี้ค่ะตั้งแต่ที่เรามาที่อเมริกาใช่ไหมคะเราการซ้อมค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดมากค่ะเราพยายามเก็บรายละเอียดของเราให้ให้ได้ดีที่สุดแบบว่าเป็นเกมของเราให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเอาไปสู้กับเขาคือเราเตรียมเตรียมทีมแบบค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นเลยค่ะหนูหนูมองว่าอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ ส่วนตัวของเพียวแล้ว feeling หรือว่าความพร้อมสภาพร่างกายจิตใจเพียวมองยังไงคะกับสนามนี้
สภาพร่างกายของหนูดีค่ะร่างกายดีไม่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนค่ะอาจจะมีตึงบ้างเป็นปกติของนักกีฬาแต่ว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรถือว่าร่างกายดีค่ะสภาพจิตใจดีค่ะพร้อมที่จะต่อสู้ในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ฝากถึงแฟนๆทิ้งท้ายให้ติดตามหน่อยค่ะ
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้แหละเนาะค่ะพรุ่งพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นเกมนัดสำคัญแล้วค่ะเพราะว่าเราเตรียมตัวมาพอสมควรค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ส่งใจแรงเชียร์มาเยอะๆค่ะเช้าหน่อยก็อดทนไปกับพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
อยากให้โค้ชพูดภาพรวมความพร้อมของน้องๆในวันพรุ่งนี้กับอเมริกาครับ
โอเคครับผมก็ ในตอนนี้เนี่ยเรา ค่อนข้างจะเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่นะครับตอนนี้สภาพร่างกายของนักกีฬาเนี่ยไม่มีอาการเจ็ตแลกแล้วนะเราปกติแล้วสามารถที่จะปรับเวลากับกับที่นี่ได้เรียบร้อยดี สุขภาพร่างกายทุกคนค่อนข้างจะดีไม่มีใครเจ็บป่วยนะครับไม่มีอาการป่วยแล้วก็ การบาดเจ็บไม่มีนะครับตอนนี้นักกีฬาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของสุขภาพจิตก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจนะครับแล้วก็ มีขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลที่เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับรวมทั้งสตาฟโค้ชก็ทุกคนก็มีขวัญและกำลังใจดีนะครับ ต้องขอบคุณคนไทยที่อยู่ที่ที่นี่ด้วยนะครับที่ดัลลัสก็ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็ให้ support ในเรื่องของอาหาร เด็กๆนักกีฬาก็ได้รับประทานอาหารไทยทุกวันก็รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็มีเรี่ยวมีแรงดีนะครับ ในส่วนของเทคนิคเราก็ได้พัฒนากันอย่างต่อเนื่องในทุกๆสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยมีความสมดุลมีความ balance แล้วก็มีรูปแบบในการเล่นของเราให้มากนะครับแล้วก็มีความแน่นอนมากขึ้นนะครับไอ้ข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยทุกคนก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะปรับปรุงแก้ไขใน skill ของแต่ละคนนะอย่างดีนะครับก็เห็นจากสถิติในการฝึกซ้อมเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีนะครับ ในส่วนของแท็กติกแล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับเราก็สัปดาห์นี้เราก็วางแผนเตรียมตัวที่จะแข่งกับทีมแข็งๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันแรกก็เป็นทีมอเมริกานะครับเราก็ศึกษา คู่ต่อสู้ของเรา ตอนนี้เราทราบว่าทีมอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะซึ่งนักกีฬาเราก็ได้ศึกษาข้อมูลและเตรียมที่จะเล่นกับกับทีมเขาในวันนี้เราก็ฝึกซ้อมเตรียมที่จะแข่งกับอเมริกาในรูปแบบการฝึกซ้อมก็เป็นไปด้วยดีนะครับนักกีฬาก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ความสำเร็จในการฝึกซ้อมก็เป็นไปด้วยดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราจะเตรียมตัวจะตั้งรับจะจะเตรียมตัวตั้งรับกับทีมอเมริกายังไงในรูปแบบในการเล่นของเขาทั้งบอลแรกเข้าบอลแรกไม่เข้าการสกัดกั้นของเราจะเป็นยังไงการรับตบแล้วการลุกกลับซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่ก็เข้าใจวันนี้เราได้ประชุม นักกีฬาก่อนที่จะมาทำการฝึกซ้อมนะครับเขาก็เข้าใจแล้ววันนี้ก็ มาติวกันอย่างเข้มข้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราได้ซ้อมสนามจริงนะทุกคนก็ปรับตัวในเรื่องของระบบของสนามแล้วก็แสงไฟก็ก็ถือว่าการฝึกซ้อมค่อนข้างจะดีนะครับก็รอดูวันพรุ่งนี้นะคิดว่าทุกคนก็จะพยายามทำกันอย่างเต็มที่นะครับก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ติดตามเชียร์พวกเรานะครับพวกเราก็จะพยายาม เล่นกันอย่างเต็มที่นะครับ
จากการที่ดูเนี่ยน้องๆถูก ฝึกซ้อมโหด เวลานานขึ้นโหดมากขึ้น เข้มข้นมากขึ้น อันนี้โค้ชสื่อสารกับน้องๆยังไงบ้างครับ กับการที่จะต้องทำอะไรที่มันมันหนักกว่าเดิม เข้มข้นกว่าเดิม
ก็ก็เป็นไปตามในระบบของการแข่งขันนะครับเนื่องจากว่าคู่แข่งขันของเราเนี่ยไม่ใช่ทีมธรรมดาเพราะว่าเขาเป็นทีมระดับ World Class การที่เราจะแข่งขันกับทีมระดับ World Class เนี่ยเราต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับคุณภาพร่างกายต้องดีนะครับ ในช่วงหลังๆเนี่ยเราได้เพิ่มในเรื่องของความแข็งแรงความเร็วความคล่องตัวมากขึ้นนะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นักกีฬาเขาก็ทำได้ดีในพอมันมีคุณภาพร่างกายที่ดีเนี่ยมันก็จะต่อยอดไปเรื่องของคุณภาพเทคนิคนะเราเล่นเทคนิคในการเล่นของเราเนี่ยในรูปแบบที่เป็นสไตล์ของเราเนี่ยมันต้องใช้ความแข็งแรงและความเร็วและพละกำลังมากซึ่งเขาก็ทำได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยความเข้มข้นในการฝึกซ้อมก็เป็นไปตาม เกมการแข่งขันว่าเราจะ เล่นกับใครทีมอเมริกาเนี่ยเป็นทีมที่มีรูปแบบในการเล่นดีแล้วก็ ตีแรงเสิร์ฟแรงเสิร์ฟเร็วเราก็ต้อง มีคุณภาพตรงนี้ที่ดีด้วยนะครับ
ครับโค้ชครับ